สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับเบิดชัยบอนสี วันนี้มีบอนสีมาแบ่งปันนะครับเนาะ <laughs> มีบอนสีมาแบ่งปัน เดี๋ยวมาดูกัน มีเยอะกว่านี้นะ อันนี้คัดออกมาไว้ข้างนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยมาดูรายละเอียดแต่ละต้นนะครับ แล้วดูโอ้ต้นนี้สวย นี่ต้นนี้สวยนะครับ มีแบ่งนะครับ <laughs> วันนี้มีแบ่งแบ่งปันให้เนาะนี่ดูด่างสวยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็แจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ค่าส่งก็เหมาเหมาแบบโอนห้าสิบบาท ไม่มีบวกเพิ่มเนาะแล้วก็เก็บเงินปลายทางเหมาเหมาหกสิบบาทนะครับ ทุกท่านดูวันนี้มีบอนสีสวยๆมานำเสนอมาแนะนำนะครับปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า วันนี้มีบอนสีอะไรบ้างครับ เรามาเริ่มกันสามต้นแรกก่อนนะครับ เป็นมณีนพรัตน์นะครับ ทุกท่าน โอ้ อันนี้ใบนี้ยังไม่กลางแต่ด่างสวย ดูมณีนพรัตน์นะครับมณีนพรัตน์เอาไปกระถางละ อู้ด่างสวยเนาะกระถางละหกสิบบาทแล้วกัน มีอยู่สามกระถางนะครับ นี่กระถางที่หนึ่งมณีนพรัตน์นะครับ อันนี้ด่างสวยมาเชียว นี่กระถางที่หนึ่ง หกสิบบาทนะครับมณีนพรัตน์ ต่อไปมณีนพรัตน์กระถางที่สองนะครับ โอ้ อันนี้ก็ด่างสวยด่างทุกใบทุกท่านดู <laughs> จะรัวลิ้นทำไม <laughs> นี่ครับ ด่างสวยนะครับมณีนพรัตน์เนาะนี่กระถางที่สองนะครับ ดูความสวยของเขา หกสิบบาทนะครับสำหรับมณีนพรัตน์เนาะ ต่อไปมณีนพรัตน์กระถางที่สามนี่ โอ้ใบนี้คือแบบด่างจัดมากนะครับ นี่ <laughs> ก็เอาไปเลี้ยงดูกันได้นะครับ นี่ครับมณีนพรัตน์เนาะ นี่ กระถางละหกสิบบาทมีอยู่สามกระถางนะครับมณีนพรัตน์นี่ด่างสวยๆทั้งนั้นเลย ดูสิทุกท่าน นี่สวยนะครับมณีนพรัตน์เนาะ มณีล้อมเพชรครับ นี่มณีล้อมเพชรทุกท่านต้นนี้ด่างสวยเลย เมื่อวานใครที่ถามหามณีล้อมเพชรนะไม่ทันก็วันนี้มีมาแล้วนะครับ แต่วันนี้ต้นนี้ด่างสวยนะครับ ต้นนี้ขอในราคา อ่ามณีล้อมเพชร ขอราคาแปดสิบแล้วกันทุกท่านต้นนี้ด่างสวยมาก ด่างสวยจริงๆมณีล้อมเพชรนะครับ นี่แปดสิบบาทดูด่างทุกใบอันนี้เหมาะแก่การทำแม่พันธุ์มากนะครับด่างทุกใบเลย ไม่มีหลุดด่างเลยนะครับ นี่เอาไปแปดสิบบาท สำหรับมณีล้อมเพชร <laughs> จะรัวลิ้นทำไม <laughs> ต้นนี้ชื่อว่าบังเกิดเกล้านะครับ ทุกท่านเมื่อวานใครไม่ทันก็วันนี้มีมาให้หนึ่งต้นนะครับ นี่ป้ายสวยบังเกิดเกล้าป้ายสวย กระถางนี้ขอในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทสำหรับบังเกิดเกล้า บังเกิดเกล้านะครับ นี่สวย ป้ายสวยแล้วนี่สีแดงแล้วก็ป้ายเขียวอ่อนนะครับ ใบเล็กๆไม่ป้ายนะ ใบเล็กๆไม่ป้ายหรือว่ามันเขียวแล้วมันอันนี้มันไม่ป้ายแดงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่สองใบนี้มาแล้ว อันนี้ใบล่าสุดนะครับ ป้ายเขียวมาละเขียวมาละแต่นี่แดงสวยเลยนะครับบางเกิดเกล้า หนึ่งร้อยบาทครับผม ต้นนี้คือลูกไม้ทุกท่านสวยงามมากแล้วก็ไม่ค่อยมีในตลาดด้วยเดี๋ยวผมขึ้นรูปต้นแม่ให้ดู สวยต้นนี้ลูกไม้เม็ดเยอะๆเลยนะครับดู เม็ดเยอะๆนะครับเม็ดมันก็จะประมาณอันนี้นี่แต่อันนี้มันไม่ด่างไง ผมเลยมาไว้นอกตู้เม็ดประมาณนี้เลยนะครับเม็ดขาวเยอะๆ แล้วอันนี้คือโอ้โหเขียวเหลืองแดงมาเลย โอ้อันนี้สวยนะครับเนาะลูกไม้กระถางนี้ เอาไปในราคา เท่าไหร่ดี สองร้อยบาท สองร้อยบาทสำหรับลูกไม้หายากมากทุกท่านไม่มีเลยไม่มีในตลาดนะครับเนาะนี่สองร้อยบาทลูกไม้เม็ดเยอะๆสวยๆเลยไม่ใช่จันทลิกานะแต่เป็นลูกไม้เพราะว่าจันทลิกาเขาด่างดำแดงเนาะแต่อันนี้มันมีเหลืองนะครับเหลืองเข้าเหลืองเขียวแดงนะครับนี่เม็ดเยอะๆสวยๆเลยนะครับสองร้อยบาท ลูกไม้ต้นนี้นะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าเท้าทองอินนะครับทุกท่านดูด่างสวยมากเท้าทองอินเนาะนี่โตมาเป็นแบบไหนคุณเบิร์ตโตมาเป็นแบบนี้ครับนี่ให้ดูเท้าทองอินต้นแม่ นี่เลยครับสวยงามใบหอกนะครับเนาะ <laughs> บอนใบหอกนะครับนี่ นี่ครับต้นแม่เท้าทองอิน สวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่ครับบอนใบหอกสวยๆเลย เท้าทองอินอันนี้เป็นต้นลูกของเขานี่ อันนี้เป็นต้นแม่เท้าทองอินกระถางนี้เอาไปในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับเท้าทองอินดูความสวย อือหือ โตมาเป็นแบบนี้เลยทุกท่านใบหอกแข็งแรงนะครับดู มีสีเหลืองเข้ากระดูก กระดูกออกแดงๆนะเนี่ยนี่ครับเท้าทองอินแล้วต้นนี้คือ แบบคือสวยมากอ่ะร้อยแปดสิบบาทแต่ต้นนี้มันเผือกเยอะไปหน่อยเวลาส่งอาจจะมีช้ำน้ำบ้างนะครับทุกท่านแต่สองสามใบนี้คือแบบสวยแล้วนะครับนี่เท้าทองอินร้อยแปดสิบบาทถ่ายคู่กับต้นแม่เขาไปเลย <laughs> สวยครับสวย นี่ครับทุกท่านจันทรเทพบุตรนี่ดู ป้ายสวยมีอยู่สามกระถางนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูจันทรเทพบุตร แดงจัดแดงเข้มแดงปึ๊ดเลยนะครับเนาะแดงออก ดำๆเลยนะครับสำหรับจันทรเทพบุตรเนาะ นี่ครับวันนี้มีแบ่งมาสามกระถางเมื่อวานท่านไหนไม่ทัน วันนี้แบ่งให้สามกระถางนะครับ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่าเมื่อวานเลย จันทระเทพบุตรทุกท่านดู โอ้โหความแดงตรงกลางมาแล้วนะครับ แดงแบบแดงเข้มมากแดงแป๊ดเลยนะครับสำหรับจันทระเทพบุตรเนาะอันนี้กระถางที่หนึ่ง ต่อไปจันทระเทพบุตรกระถางที่สองนี่ครับดูป้ายสวยมาแล้วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับทุกท่าน หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับนี่จันทระเทพบุตรดูความสวยของน้อง โอ้โหสวยงามมากนะครับ ต่อไปจันทระเทพบุตรนี่กระถางที่สาม นี่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมีอยู่สามกระถางทุกท่านป้ายสวยๆแบบนี้เหลือแค่สามกระถางเท่านั้น <laughs> สวยนะสวยงามนะครับสำหรับจันทระเทพบุตรนะครับ สีเลิกงามทุกท่านมาแล้วสีเลิกงามมีอยู่สองกระถางนะครับวันนี้ โอ้เหลืองสวยเลยกระถางเล็กๆเนาะแต่ใบนี้คือแบบ อันนี้คือแบบไม่แดดนะ <laughs> ไม่แดดไม่รู้หรืออะไรไม่รู้นะครับแต่น้องเขาไม่เนาะไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวทิ้งใบไปเดี๋ยวใบใหม่ก็งอกออกมาสวยแล้วดูสองใบนี้งอกออกมาสวยนะครับ นี่ครับสีเลิกงาม สีเลิกงามเอาไปในกระถางละ แปดสิบนะครับแปดสิบบาทสำหรับสีเลิกงามนะครับนี่แปดสิบบาทเนาะนี่ สวยเลย อันนี้คือโอ้โห หลอดใหม่มานี่โอ้เหลืองมาแล้วโอ้เหลืองตรงกลางด้วยหลอดใหม่นี่ครับสีเลิกงามมีสองกระถางนะครับทุกท่านกระถางละ แปดสิบบาทนะครับสีเลิกงามนี่ใครถามหาสีเลิกงามวันนี้มีมาให้แล้วเนาะแปดสิบบาททุกท่านแต่ใบนี้เสียนะแต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันก็ทิ้งใบไปแล้วใบใหม่ก็งอกออกมาสวยนะครับนี่ อาจจะช้ำแดดหรือช้ำอะไรไม่รู้ช้ำน้ำหรือยังไงไม่รู้นะครับเนี่ย มีใบมีตำหนิหน่อยแปดสิบบาทนะครับ บอนสีจันทริกาทุกท่านอันนี้จันทริกาเนาะเดี๋ยวขึ้นรูปต้นแม่จันทริกาให้ดูนะครับ จันทริกาไม่ใช่จันทริกานะ <laughs> ไม่รู้ว่าอ่านยังไงเนาะจันทริกาหรือจันทริกาก็ไม่รู้นะครับนี่ ต้นนี้สวยๆเลย ไม้หัวพอดไม่แน่ใจว่าแยกหน่อหรืออะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหรือว่าหัวพอดไม่รู้ก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ด่างสวยมาละ เม็ดเริ่มเข้าแล้วนะครับจันทริกาต้นนี้ สวยนะครับจันทริกา โดนแดดจัดๆนี่คือแบบดำๆแดงๆแล้วก็เม็ดเยอะๆเลยนะครับนี่จันทริกาจันทริกาต้นนี้เอาไปในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับจันทริกาในตลาดราคายังสูงอยู่นะครับเนาะเจ็ดร้อยเก้าสิบเนี่ย <laughs> ผมได้มาก็ยังแพงอยู่นะครับนี่แต่หลอดใหม่มาด่างสวยแล้วนะครับเนาะจันทริกาต้นนี้แบ่งให้ เอฟ ซี นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับจันทริกา เลกาซี่ทุกท่านเลกาซี่ของแท้แน่นอนนะครับจากสวนเบิดชัยเนาะสวยๆเลยนะครับเลกาซี่วันนี้แบ่งให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสำหรับเลกาซี่นะครับทุกท่านมีอยู่สองกระถางเนาะต้นโตแล้วแล้วก็เขียวสวยด้วยดู เขียวมาปืดเลยแต่ช่วงนี้แดดไม่ค่อยมี ผมจะให้ดู มืดมาอีกแล้วทุกท่านดู มืดมาอีกแล้ว <laughs> ฝนจะตกอีกแล้ว ยังไม่เห็นแดดเลยนะครับช่วงนี้ โอ้ ห้าหกวันแล้วนะครับแดดไม่ออกเลยแต่น้องยังสวยอยู่นี่เลกาซี่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเลกาซี่มีอยู่สองกระถางทุกท่าน หมดแล้วหมดเลยนะ เลกาซี่อ่ะสวยทุกท่านดู โอ้โหต้นนี้ป้ายสวยนะครับเขียวมาเชียวอันนี้ก็เขียวมาแล้วนะครับแล้วดูหลอดใหม่ ใบใหม่กลางยังไม่สุดป้ายมาแล้วเนาะเลกาซี่ต้นโตเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ศิลาหุ้มทองป้ายเหลืองแยกหน่อทุกท่านดู โอ้โหเหลืองอันนี้คือป้ายสวยเลยใบนี้เนาะ แต่ใบสองใบนี้มันไม่ป้ายนะอันนี้แยกหน่อนะครับแล้วดูกระถาง โอ้โหรากล้นเลยเอาไปขึ้นกระถางแปดนิ้วได้เลยนะครับเนี่ยศิลาหุ้มทอง ป้ายเหลืองแยกหน่อต้นนี้ มัน ยังไงดีมันป้ายไม่ค่อยเยอะเนาะปกติขายสามสี่ร้อยนะครับอันนี้ขอสองร้อยพอ ศิลาหุ้มทองป้ายเหลืองสองร้อยบาท นี่ต้นนี้แปลกแปลกมาก นี่ครับอันนี้เหลืองมาตรงกลางแล้วอันนี้สกิดเหลืองมาแล้วแต่อันนี้ โอ้โหเหลืองทั้งแถบนี่เอาไปผ่าไล่นี่สบายเลยนะครับผ่าไล่ได้นะครับนี่ สองร้อยบาทนะครับศิลาหุ้มทองแผงป้ายเหลืองเนาะ อุ๊ยดูสิ <laughs> สวยเนาะ กระถางหกเอ่อกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับเก้าแต้ม แยกหน่อด้วยนี่เก้าแต้มแยกหน่อนะครับนี่ผมแยกหน่อไว้นะครับดูความสวยของน้องนี่เหลืองมาแล้วเม็ดมาแล้วสีแดงมาแล้วนะครับแล้วดูขอบแดงทุกใบนี่เก้าแต้มทุกท่าน เก้าแต้มต้นนี้ขอในราคา สี่ร้อยบาทนะครับต้นโตนี่ต้นโตเลยเก้าแต้ม ต้นต้นโตแล้วแล้วแยกหน่อด้วยอันนี้คือแยกหน่อนะครับเขี้ยวติดเต็มเลยเอาไปเลี้ยงอีกนิดน่าจะมีลูก มีหลานให้ท่านได้เลี้ยง <laughs> กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วรากทะลุกระถางมาละเอาไปขึ้นกระถางแปดนิ้วสิบนิ้วได้เลยนะครับเก้าแต้มแยกหน่อทรงสวยดูสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับเก้าแต้มนะครับดูสีครบสีมาครบต้นนี้ห้ามพลาดเลยบอกเลยว่าต้นนี้ห้ามพลาดเพราะเป็นบอนแยกหน่อแล้วก็สีครบด้วยนะครับ มาต้นสุดท้ายชายชน <laughs> ใครอยากได้ชายชนเอาไปตั้งแม่นี่ครับดูกระถางหกนิ้วทุกท่านแล้วดูน่าจะเป็นหน่อชายชนต้นนี้เป็นหน่อนะครับนี่ ดูป้ายแดงทุกใบนี่ครับนี่ใบใหม่ล่าสุดแดงจัดเลยนี่ชายชนต้นนี้ขอราคาสองร้อยนะครับสองร้อยสำหรับชายชนนะครับดู ชายชนกำลังมานะทุกท่านช่วงนี้ <laughs> ต้นเล็กๆต้นละร้อยนะต้นเล็กๆต้นละร้อยนะชายชนน่ะกำลังมาเลยนะครับช่วงนี้นี่ครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับชายชนแม่พันธุ์สวยๆสองร้อยบาทเอาไปตั้งแม่กันได้เลยนะครับทุกท่านต้นโตต้นโตแล้วนะครับบอกเลยโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับในการแบ่งปันบอนสีนะครับ ใครสนใจบอนสีก็ทักเฟซทักไลน์มาได้เลยนะครับมุมซ้ายบนของหน้าจอทุกท่านนะครับมีเบอร์โทรแล้วก็มี Facebook นะครับให้ท่านติดต่อนะครับสำหรับไลน์ก็แอดเบอร์นี้ได้เลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ